สวัสดีครับผม CATEYE ครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการ เปลี่ยน cockpit ภาษารัสเซียของเครื่อง Su-25T ครับให้เป็น ภาษาอังกฤษครับ ก็ภาษารัสเซียก็ดูคลาสสิกดีครับ แต่อ่านยากครับ เดี๋ยววิธีการเปลี่ยนยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับว่าเปลี่ยนแบบไหน ก็เดี๋ยวผมจะพาไปโหลด mod นะครับ ก็พิมพ์ตามนี้เลยครับ DCS World Su-25T แล้วก็ English Cockpit ครับ พิมพ์เสร็จก็ ค้นหาครับ จากนั้นเราก็เลือกของเว็บครับ เลือกของเว็บ Digital Combat Flight Simulator ครับ เข้าไปรอโหลดสักครู่ครับ อันนี้เขาก็จะแนะนำหน่อยครับ เป็น mod อะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ เป็นเกี่ยวกับสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ เขาก็จะบอกว่าเขาเปลี่ยนอะไรบ้าง เป็นสัญลักษณ์ ภาษารัสเซียเป็นรูปแบบนี้ แล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็น แบบนี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดครับ โอเคครับผมก็โหลด โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แตกซิปครับ Extract file ได้โฟลเดอร์มาอันนึงครับ ก็ readme อ่านเขาสักหน่อยครับ เขาก็จะบอกวิธีการติดตั้งนะครับ ก็เขาจะบอกให้เอาโฟลเดอร์นี้ครับ ก็จะบอกว่าให้ไปที่ user แล้วก็ ชื่อโฟลเดอร์ name ของคุณครับ แล้วก็ไปที่ save game แล้ววางได้เลยครับ ผมก็จะก๊อปนี่ครับ ก๊อปไปเลย user ผมครับ เข้าตรงนี้ก็ได้ครับ ก็เกมแล้วก็ ผมจะมีเกมอยู่ 2 ตัวนะครับ เป็น 1.5 กับ 2.0 ครับ ผมก็จะไปไว้ใน 1.5 ก่อน ก็วางไปเลย ผมเคยลงมาก่อนแล้วก็ผมวางทับอีกรอบนึงได้ครับ วางทับอันนี้ก็เป็นการเสร็จแล้วครับ เป็นการลง mod เสร็จเรียบร้อย อันนี้ครับของเดิมเป็นภาษารัสเซียนะครับ ก็ดูก็อ่านไม่ออกครับ เป็นภาษารัสเซีย ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้ดูนะครับ นี่ครับมาตรวัดต่างๆ รัสเซียทั้งหมด แผงหน้าปัด รัสเซีย โอเคครับ ไปเปลี่ยนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้ง cockpit ของ Su-25T เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะต้องมาตั้งค่าบางอย่างก่อน ไปที่รูปเฟืองครับ Option แล้วก็มาที่ Special ครับ เลือก Su-25T ครับ ตรงนี้ก็มี Default ครับ เลือกภาษาอังกฤษครับ เท่านี้ครับ ก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วครับ เครื่อง Su-25T เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ CATEYE in Cockpit ตอนนี้ผมได้ติดตั้ง mod ภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาดูนะครับว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านี่ครับ แผงหน้าปัด ก็มี Bright มี Test ครับ ปกติเป็นภาษารัสเซียที่อ่านไม่ออกนะครับ มือจับแดงครับเห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้ว ไปใกล้ๆครับ นี่ครับแผง การใช้อาวุธก็เป็นภาษาอังกฤษ นี่ครับ แผง autopilot นี่ครับไฮดรอลิกครับ 1 2ก็ทำให้เราสะดวกยิ่งขึ้นครับ จากเดิมเป็นภาษารัสเซียก็อาจจะเข้าใจระบบเครื่องยากสักหน่อย ตอนนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษก็ เข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ ก็โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ